ก็เล่นน้ำก้น เราก็เล่นน้ำก้น สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับบ๋อมแบ๋มเหมือนเก่าเหมือนเคยเด้อค่ะ กับพบกับช่องแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มจ้า มื้อนี้บอมกะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยังคะมื้อนี้ นี่ค่ะ ไปได้ต้นกล้วยมาแล้วค่ะ สิพามาตำต้นกล้วยตามสัญญาไว้เด้อค่ะ ว่าสิมาตำสู่พี่น้องกินนะคะ อันนี้คือต้นมันเลยค่ะ ต้นเลยค่ะนี่ ต้นต้นบ่ใหญ่นะคะต้นน้อยๆเอาเอาต้นอ่อนๆมันนะคะ แต่ว่าเอาต้นแก่ก็ได้ค่ะ ต้นแก่ก็ได้ แต่เอากาบในมันนะคะต้นแก่ อันแรกเราก็มาแกะ แกะกาบมันออกก่อนนะคะ เอากาบมันนะคะบ่ได้เอาหยวกนะคะ นี่ แกะกาบมันค่ะ จ้ะ แสดงว่าแบบนี้ ต่อไปเราก็สิมา เอาอันนี้มันออกนะคะ เอาใยมัน เอาใยมันตรงนี้นะคะ ตรงรอบนอกนี่ค่ะ ฉีกออกเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันสิ มันสิเฮ็ดให้มันแข็งนะคะ เวลาตำมันก็สิเป็น บ่แซ่บนะคะ มันสิแข็งค่ะ มันสิเป็นเส้นนะคะ ต้องฉีกอันนี้มันออก ฉีกรอบนอกนี้มันออกนะคะ บาง ฉีกออกค่ะ ยิ่งตรงเลาะๆโคนมันยิ่งจะอ่อนนะคะ ถ้าเวลาเอามาตำก็เลือกเอาช่วงที่เป็นโคน หม้องไกลๆโคนมันค่ะ มันสิอ่อน ช่วงปลายๆต้นมันเราก็มาหั่นกันเลยค่ะ หั่นนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตำกันเลยค่ะ เอาพริกใส่เลยค่ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด บ่มักเผ็ดก็ใส่บ่เผ็ดนะคะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ย้านเผ็ด ย้านเผ็ดค่ะ นี่ เอาเกลือใส่นำกันค่ะ นี่เกลือ เอาเกลือใส่เลยค่ะ กล้องมันสะเทือนก็เลยเปลี่ยนมุมใหม่นะคะ ตำพริกเลยจ้ะ วันนี้สิพาพี่น้องกินแซ่บๆเลยจ้ะ ตำให้มันแหลกๆเลยค่ะ เอาขามเปียกนะคะ คันบ่ใส่บักขามเปียกก็ ผู้ใดที่ใส่เป็นยอดบักขามอ่อนอิหยังส้มๆนี่นะคะ ใส่ได้ใส่แทนได้คือกันค่ะ แต่บอมเอาบักขามเปียกค่ะมื้อนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ ปลาใส่ค่ะ โอ้พี่น้อง มานั่งน้ำแดดจ้ะ มานั่งอยู่ในแดด แดดขนาดเลย ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ปลาร้าใส่ถุงมาค่ะมื้อนี้ พอก่อน เดี๋ยวเค็ม ยั่วเลยค่ะ สมพ่อบ่ สมกำลังดี เบิ่งใกล้ๆก่อนจ้ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ อืม เบิ่งใกล้ๆเลย เนี่ย เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่คะ น้อง มื้อนี้ก็ทำตามสัญญานะคะ มาตำกาบกล้วยพี่น้องสู่กินนำกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ค่ะ เปลี่ยนหม้องนั่งใหม่เด้อค่ะ หม้องหั้นมันแดด หม้องนั่งเมื่อกี้มันแดดค่ะ ก็เลยมานั่ง นี่มานั่งอยู่ในซาเล้งค่ะ นั่งกินในซาเล้งค่ะ จ้ะ กินกันเลยค่ะ นี่จ้ะ คำใหญ่ๆ เหงื่อออก เหงื่อดังออกว่าหยัง ไปนั่งตำตากแดดค่ะเมื่อกี้ อืม แซ่บจ้ะ ของที่แซ่บอยู่บ่ไกลโตแล้วค่ะอยู่ใกล้ๆ ตามต้นกล้วยค่ะ จั่งใดก็ฝาก พี่น้องฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ๋อมแบ๋มด้วยนะค่ะช่องซอบแซ่บครัวเนื้อบ๋อมแบ๋มค่ะ ลิ้นพันแล้วค่ะลิ้นพันแล้ว อืม อ่ะน้อง นี่ด้วย ตอนมะขามเปียกค่ะ แต่บ่กิน กินอันนี้ค่ะ อืม ค่ะเฮ้ย เผื่ออยาก เผื่ออยากลองกินไปตำมันแล้วค่ะตำง่ายๆ ตำกาบกล้วย เอากาบมันนะคะ เอาต้นหน่อยมันค่อยอ่อน ต้นนั้นมันแก่ ไผบ่มัก หน่วยบักขามเปียกหน่วยมันน่ะก็เอา ยอดมันเลยค่ะยอดบักขามอ่อนนะคะมาตำ แต่ว่าต้องตำยอดมันก่อนนะคะมันค่อยตำกาบกล้วยตำมันสิบ่ และมันสิบ่ละเอียดนะคะ อืม ค่ะ หอมแห้ง นี่หอตอนปลาแดกค่ะ ตอนปลาแดก ถือเอาเนาะพี่น้องก็สิปวดแขนแน่ เพราะว่า หม้องนั่งกินมัน บ่ค่อยสะดวกปานใดนะคะ นั่งกินอยู่ในรถซาเล้งเลยค่ะเนี่ย คือเอาก็แซ่บคือเก่าค่ะ การเป็นสุดยอดแล้วค่ะ ตำกาบกล้วยค่ะ ผู้ใดอยากกินมาเด้อจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ น้ำ น้ำหลาย ให้มาสดน้ำก็สดเลยค่ะ ยั่วๆเลย ตำกาบกล้วยยั่วๆเลยค่ะ แซ่บบ่คะ ตำนี่บ่มีหยังกินกับนะคะ กินเพียวๆแบบนี้แหละค่ะ ตำเลยก็กินเพียวๆแบบนี้เลย กิน กินหลายๆคนจั่งแซ่บ บางคนมันสิเอาข้าวเหนียวจ้ำนะคะ ข้าวเหนียวจ้ำน้ำ มันก็แซ่บ อืม ข้าวปลาแดก มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สุคนเลยค่ะ ไปลองเบิ่งเด้อค่ะ ไปลองเบิ่ง เดี๋ยวสิติดใจ ไผที่บ่เคยกินนะคะ ลองตำเบิ่ง ตำกินง่ายๆค่ะ เสือค่ะ พอแค่นี้แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิมาตำให้กินใหม่ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มหน่อยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ให้คอมเมนต์มานะคะ เป็นกำลังใจที่ดีค่ะ และสิเฮ็ดคลิปให้มันดีดีดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ